นี่ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวตัดโบราณเนี่ยนี่ส่วนมากมักจะเป็นบ่าแบบนี้ มันเป็นร่องรอยจากเส้นรอบวงของตัวตัด เห็นไหม นี่ดูหลายๆเหรียญ
พุงป่องเช่าประมาณเท่าไหร่ครับปู่ยิ้ม
สวยไหม หลักแสนอยู่แล้วล่ะ
คุณพ่อผมเคยเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่รอดบางน้ำวนศักดิ์สิทธิ์มากวัตถุมงคลของท่านหายากมาก
เห็นไหมมักจะมีบ่าแบบนี้ฮะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
หายากไอหายากหายากอยู่แล้วถ้าหาง่ายคงไม่ราคาเป็นล้าน นะครับแล้วท่านเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าบ้านไหนเป็นใต้ถุนสูงนะ ท่านจะไม่เดินลอดใต้ถุนเพื่อขึ้นบันได ท่านจะนะ ให้เอาบันไดเนี่ยพาดแล้วขึ้นทางฝาบ้าน
ยังไงนะ
อ่า ท่านถือ
ถ้าพระมีใต้ถุนบ้านสมัยก่อนปลูกถุน
ใช่ใต้ถุนสูงเนี่ยท่านจะไม่ลอดใต้ถุนบ้าน ท่านจะเอาบันไดเนี่ยพาดแล้วขึ้นไปทางหน้าต่าง
อ๋อไม่รอดเข้าใต้ใต้บ้านอืม
ไม่รอด นะปู่รอดที่แพงในประเทศไทยมีสามรอดรอดบางน้ำวนปู่รอดสามไถ่และปู่รอดทุ่งศรีเมือง
คนนั้นรอดกันใช่ไหมมีสามองค์
อ่าใช่
แต่ ก็ดังเหมือนกันหมดเลย
เป็นพระในฝันของนะพี่นิดด้วยขอบคุณมากๆเลย นี่อันดับหนึ่งมหาชัยใช่
อืม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
อ่าเหรียญหลวงพ่ออะไร นะครับต้องบอกว่า ตอนนี้ นะ วงการพระเครื่องเนี่ย ต้องทำให้คนที่สนเข้ามาสนใจพระเครื่องเนี่ย ได้รู้จักพระยอดนิยมก่อน อ่าซึ่งพระยอดนิยมเหล่านี้ หาเอามา ออกจอได้น้อยมากเพราะว่าพระเขาดังมาก่อนมูลค่าสูงแล้วก็คนก็เก็บไปจนแทบไม่ได้เห็นละ นะฮะพระเครื่องเนี่ย เวลาผมเช่ามา กำไรเนี่ย เฉยๆเลย นะฮะซื้อมาห้าหมื่นนะ ปล่อยได้ห้าหมื่นหนึ่งพันเนี่ย มีความสุขแล้วที่ได้มีพระ หลักพระยอดนิยมพระที่เล่นกันจริงๆเข้าสู่หน้าจอ อ่า นี่ นะคนที่เข้ามาสนใจพระเครื่องเนี่ยตอนนี้สื่อโซเชียลเนี่ยเข้าถึงง่ายเข้าจากโทรศัพท์แต่ส่วนมากก็จะเจอแต่พระ กระแสหรือพระใหม่ๆ นะ นะเราก็เลยนะมุ่งเน้นในเพจเราเนี่ยหาพระ ยอดนิยม นี่ที่หาดูยากๆมาให้รู้จักควบคู่กันไปด้วย โอ้สุดยอดครับพี่โกโชคนะฮะนี่ นะก็ต้องอยากให้พี่ๆอ่ะ นะที่เล่นพระรู้เรื่องพระเนี่ย พิมพ์พูดคุยกัน ไลฟ์ผมนะเป็นไลฟ์ที่ทุกคนอ่ะพิมพ์ได้หมดเลย ผมไม่ได้ต้องการมาเป็นพ่อค้าขายพระ ผมอยากให้ทุกๆวันที่เราเจอกันเนี่ย มันเป็นเหมือนเพื่อนที่ชอบในสิ่งเดียวกันคือชอบในพระเครื่องได้มีโอกาสพูดคุยกัน ไม่ใช่ไลฟ์ของผม เป็นไลฟ์ของทุกคน นะฮะ ซึ่งพอเวลาเราเข้ามาคุยกันเนี่ยคนที่ไม่รู้ได้ฟังคนที่รู้คุยกันเขาก็จะได้เกิดความรู้ไปด้วย นะรู้มีความรู้เยอะชอบอ่านหนังสือพระชอบขุดขุด ค้นข้อมูลเรื่องพระเครื่องแต่ไม่ได้มีตังเช่าก็พิมพ์บอกเพื่อนๆได้ คนที่ชอบพระเครื่องสะสมพระเครื่องอยากได้พระแท้อยากได้วิธีการดูพระก็มาพิมพ์คุยกัน ไม่ใช่ผมคนเดียวพูดนะทุกๆคนในนี้ที่มีความรู้ก็จะพิมพ์ตอบคุยทักทายกันมันมีความสุขเหมือนเราเข้าสนามพระหรือเราเข้าสภากาแฟแล้วได้นั่งพูดคุยเรื่องพระเครื่อง แล้วมีพระเครื่องอ่ะองค์ใหม่ๆมาเป็นโจทย์ใหม่ๆในทุกๆวัน
พระครูรอดปีไหนครับ
นี่ นะแปดสอง นี่ นะเหรียญเสมาเหรียญที่ทานปู่รอดอ่ะมีเหรียญแซยิดแล้วก็เหรียญนี้แหละ นะครับ นี่เหรียญเสมาปากก้าปู่รอดแปดสอง เนี่ยเหรียญที่ทันตัว ก็มีเหรียญเสมาแล้วก็แซยิด เห็นไหมฮะ ซึ่งผมหลายหลายคนอ่ะ อาจจะไม่ไม่ได้ค่อยเคยเห็นด้วยซ้ำ มูลค่าคร่าวๆอยากให้เพื่อนๆในไลฟ์ได้บอกมูลค่าคร่าวๆที่เคยเห็นเขาแลกเปลี่ยนกันนี่ ว่าไงครับน้องแชร์ ขอบคุณครับพี่โกโชค นี่
สวยๆหลักล้านหายากมาก
นี่นี่เนี่ยน้องแชร์เมืองกาญนี่นะถ้าใครชอบพระยอดนิยมเนี่ยโดยเฉพาะเหรียญสวยๆอย่างพ่อเปลี่ยนวัดใต้พระเมืองกาญเนี่ยติดตามเฟซน้องแชร์ได้ ใช่ไหมสวยๆล่าสุดขายกันไปล้านสาม โอ้ขอบคุณนะครับที่แบ่งปันบาทน้ำมนต์บอกได้ให้ผมขอบคุณเช่นกันครับพี่ขอบคุณที่รักกัน นะดูอัปปาก้าให้ตรงปีสองสี่แปดสอง เนี่ยแล้วล่องรอยจากนะการตัด นี่ในตัวตัดยุคแรกๆคือแปดสองจะมีบ่า ส่วนมากมักจะเป็นแบบนี้ อ่าส่วนมากมักจะเป็นแบบนี้
ครับ
นี่ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวตัด โบราณเนี่ยนี่ส่วนมากมักจะเป็นบ่าแบบนี้ มันเป็นร่องรอยจากเส้นรอบวงของตัวตัด เห็นไหม นี่ดูหลายๆเหรียญ
พุงป่องเช่าประมาณเท่าไหร่ครับปู่ยิ้ม
สวยไหม หลักแสนอยู่แล้วล่ะ
คุณพ่อผมเคยเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่รอดบางน้ำวนศักดิ์สิทธิ์มากวัตถุมงคลของท่านหายากมาก
เห็นไหมมักจะมีบ่าแบบนี้ฮะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
หายากไอหายากหายากอยู่แล้วถ้าหาง่ายคงไม่ราคาเป็นล้าน นะครับแล้วท่านเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าบ้านไหนเป็นใต้ถุนสูงนะ ท่านจะไม่เดินลอดใต้ถุนเพื่อขึ้นบันได ท่านจะนะ ให้เอาบันไดเนี่ยพาดแล้วขึ้นทางฝาบ้าน
หืม ยังไงนะ
อ่า ท่านถือ
ถ้าพระมีใต้ถุนบ้านสมัยก่อนปลูกถุน
ใช่ใต้ถุนสูงเนี่ยท่านจะไม่ลอดใต้ถุนบ้าน ท่านจะเอาบันไดเนี่ยพาดแล้วขึ้นไปทางหน้าต่าง
อ๋อไม่รอดเข้าใต้ใต้บ้านอืม
ไม่รอด นะปู่รอดที่แพงในประเทศไทยมีสามรอดรอดบางน้ำวนปู่รอดสามไถ่และปู่รอดทุ่งศรีเมือง
คนนั้นรอดกันใช่ไหมมีสามองค์
อ่าใช่
แต่ ก็ดังเหมือนกันหมดเลย
เป็นพระในฝันของนะพี่นิดด้วยขอบคุณมากๆเลย นี่อันดับหนึ่งมหาชัยใช่
คิดถึงพ่อปู่เลย <laughs> กับพี่ทวี
แล้วก็วันนี้ได้อีกหนึ่งเหรียญที่หายาก พ่อพลับวัดบางกล้วย เหรียญหนึ่งเหรียญที่นะไปฉีดยาแล้วเข็มฉีดยางอแทงไม่เข้าเนี่ย เหรียญหายากเหรียญหนึ่งของ นะแม่กองเลยพ่อพับบางกล้วย เห็นไหมเนื้ออัปปาก้าช่วงปีแปดกว่า อ่าโกโชคนครสวรรค์ ลูกศิษย์หลวงพ่ออุตตมะ เยอะมากบางคนเป็นพันองค์นะสุดยอดสนามไม่เจอมีแต่เก๊หายากมากใช่ครับนะพระเครื่องปู่รอดถูกสุดก็สามสี่แสนนี่อันนี้คำยืนยันจากเซียนห้างต้องเรียกเขาเซียนห้างนะ
อืมเดินห้างเดินห้างเดินห้าง
ต้องเรียกเขาเซียนห้าง นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเหรียญ ที่ผมชื่นชอบมาตลอดเก๊เยอะ นี่ นะครับเหรียญที่พิธีปลุกเสกใหญ่ อีกหนึ่งเหรียญ นะวัดราชบพิตร นะครับ เหรียญนะกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ นี่เป็นพระสังฆราชต่อจากนะพระสังฆราชเจ้ากรมวชิรญาณวโรรส เหรียญเนี้ยนะพ่อจาดพ่อจงพ่อคงพ่ออี ปู่จันบ้านยางพ่อพิงบางประกอบพ่อปานบางนมโคเสก พิธีใหญ่ นี่จัดว่าเป็นเหรียญ นะ คงกระพันชาตรีสุดๆอีกเหรียญหนึ่ง
ผมเจอลงสื่อประจำนะเหรียญรุ่นนี้สมัยก่อนลงสื่อพระ
แล้วเก๊เยอะ ถ้าแท้เหรอครับ ถ้าแท้นี่ นะเหมือนอย่างผมที่บอกไว้ตลอดเวลาก็คือว่าตัวหนังสือต้องเป็นงานแกะบล็อกสดธรรมชาติแบบนี้
มองข้างหลังดูว่าเหรียญพระคง
ก็สร้างจากร้านนาถาไอ้สร้างจากร้านอมราพรเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมเนื้อเก่าตรงยุค นี่เพราะคงมากระพร้อมกันเนื้อเนี้ย
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย